คุณเชื่อมั้ย บางที คนที่อยู่คนเดียวอะ ไม่ได้แปลว่าเค้าอยากอยู่คนเดียวหรอกนะ เพราะว่ามันอะ แม่งโคตรเหงาเลยว่ะ
ผมชื่อตะวัน นักศึกษาปีหนึ่ง ไม่ค่อยจะมีเพื่อนกับเขาหรอก วันวันก็อยู่คนเดียวเหงาๆ นั่นแหละคือนิยามที่เป็นผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาจากคณะ PY
PY นั่นเอง
เรามีกิจกรรมจะมานำเสนอก็คือ
PY เฮชาค่ะ อุ้ยอุ้ยสุดหล่อท่านนั้นค่ะ
นี่รู้จัก PYH Hub ยัง รู้เปล่าว่าคืออะไร ก็คือเราจะส่งจดหมายหาคนที่เราไม่รู้จักนะเราเขียนโปรไฟล์ปลอม
ไปแล้ว
แล้วเราก็ไปส่องดูว่าเราถูกใจคนไหน แล้วก็ส่งจดหมายไปคุยกับเขา สนใจไหม
มามามาไปสมัครสมาชิกกัน
ผมไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังหวังอะไรอยู่ อาจจะแค่ใครสักคนที่เขาอยากจะคุยกับผม โดยที่ไม่สนใจว่าหน้าตาหรือฐานะ คนที่สนใจแค่ตัวตนที่แท้จริงของผมเท่านั้น นี่เป็นจดหมายฉบับแรกที่ส่งหาผม ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร แต่อะไรบางอย่างก็บอกผมว่า คนคนนี้แหละที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าเบื่อของผม สวัสดีนายมิสเตอร์ซันเดย์ เราเห็นจดหมายที่นายเขียนแล้วแขวนเอาไว้ นายเป็นคนตลกดีนะ เราก็เป็นคนแปลกๆเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ปีหนึ่ง วิชาที่คณะเรายากมากๆเลยล่ะ เรายังปรับตัวไม่ค่อยได้เลย เออ นายเคยไปกินข้าวที่ร้านเอชชาร์ปไหม ที่นั่นน่ะอาหารอร่อยนะ เราชอบไปนั่งเล่นที่นั่นอยู่บ่อยๆ เราชอบเล่นบาสมากเลย มันสนุกมากๆเลยล่ะ ขอบคุณนะนิมบัส เราลองไปกินที่ร้านเอสชาร์ปแล้วนะ ก็อร่อยดี เราคงได้มากินที่นั่นบ่อยๆ วันเนี้ยเกรดเราออก เอฟแคลโผล่มาทักทายเราแล้วล่ะ เศร้าเลย เราสองคนเขียนจดหมายหากันตลอด ผมรู้สึกดีที่ได้คุยกับเธอ เธอเป็นคนที่ทำให้ผมไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป บางทีผมก็อาจจะตกหลุมรัก เพื่อนที่ผมไม่เคยเห็นหน้าคนนี้มาก่อนก็ได้นะ นี่คงเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่เราจะส่งหากันแล้ว นิมบัส เราอยากเจอหน้าเธอที่สุดเลย แต่วันเฉลยเราไปไม่ได้ เราจะรอดูเฉลยออนไลน์นะ แล้วเราจะได้เจอกันสักที มิสเตอร์ซันเดย์
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ